คลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวถ้าไงนะครับ มีเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีว่ายังมีเข้ามาแล้วนะครับ ของตัวนี้นะครับ แต่ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น รุ่นที่ให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปปาดตัวนี้ออกก่อน ก็คือจะไปตัดตัวนี้ออก ไปกึงออกนะครับ แล้วจะมาให้ดูนะครับ วิธีการยึดเนาะ วิธีการยึดนะครับ อ่า เราจะยึดยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวมาต่อตรงให้ดูแล้วกัน ตัวนี้จะลองต่อสองสายก่อนนะครับ ลองต่อสองสายดูก่อน แต่ถ้าจะให้ไฟมันออกเต็ม มันก็ต้องผ่านบิดนะครับ ตัวนี้จะต่อเป็นแบบ เอ ซี ก่อน ให้ดูก่อน ตัวนี้นะ นะครับ แค่สองสายนะครับ ตัวนี้ไฟจะออกแรงมากนะครับ ตัวนี้สองสายนะครับ ต่อสองสายนะครับ ไฟออกแรงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองทำให้ชุดขึ้นมาก่อน แล้วจะลองโหลดให้ดูนะครับ ว่าเวลาโหลดกระแสผ่าน เราจะใช้รอบอยู่ที่ร้อยหกสิบรอบถึงร้อยห้าสิบรอบนะครับ โดยประมาณนะครับ จะลองให้ดูก่อน ตัวนี้จะเป็นต่อแบบ เอ ซี นะ แต่ถ้าต่ออีกสายหนึ่งเนี่ยเป็น เป็นผ่านไดโอดบิดนะครับ ก็คือจะออกเป็น ดี ซี เนาะ ไฟก็จะออกมาเยอะนะครับ เพื่อเป็นการโหลดใช้นะครับ เป็นจะเป็นไฟชดเชยให้นะครับ อย่างเช่นมาโวลต์สูงเวลาโหลดใช้จริงเนี่ยโวลต์ก็จะตกลงอยู่ที่โดยประมาณนะครับ อย่างเช่นเราใช้อยู่ที่นะครับ เราใช้ชาร์จ สิบสอง โวลต์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันออกมาสิบ ห้าสิบ โวลต์นะครับ เราก็เอา charger ตัวของรุ่น สิบสองถึงยี่สิบสี่ นะครับ มาใช้ เพราะว่า charger เนี่ยมันรองรับ ห้าสิบ โวลต์ได้อยู่แล้วนะครับ เผื่อมีการ peak load สูงนะครับ ตัวด้านหน้าก็จะเป็นแกนให้นะครับ แกนให้ ตัวนี้จะหมุนรอบช้ามากนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเป็นชุดนะครับ จะมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ